ขายตั้งแต่เด็กประถมอนุบาลยันมัธยม 24 ปีแล้วค่ะ 8 ไส้ค่ะ สังขยาใบเตย ช็อกโกแลต เนย สตรอเบอรี่ น้ำพริกเผา บลูเบอรี่ แล้วก็คัสตาร์ดวานิลาค่ะ ชิ้นละ 5 บาทค่ะ มีคนมาตามหาซื้อทานเด็กที่เขาจบไปแล้วเขาจะหาเราไม่เจอ เราไม่เคยตั้งร้านเป็นหลักเป็นแหล่ง ก็อยากฝากถึงเด็กๆนะคะ ลูกค้าเก่าๆ ตั้งแต่ 20 กว่าปี ปานขนมปังนึ่งและขนมจีบไก่ค่ะ เด็กๆจะเรียกว่าป้าไฝ รู้ในนามนั้นเลยค่ะ ขายขนมปังนึ่งแล้วก็ขนมจีบไก่ไส้กรอกไก่ค่ะ 24 ปีแล้วค่ะ เยอะค่ะ ขายโรงเรียนเด็กเยอะ เพราะช่วงเช้าก่อนเด็กเข้าเรียนเราก็จะได้หลายบาทอยู่ แล้วก็จะเบรกพักนึง พอไปขายศูนย์ฝึกรอดอมันก็เหมือนจะมีเด็กทั้งจังหวัดที่สลับกันมาเรียนทุกวันทุกวัน ก็เลยเป็นลูกค้าเราก็เลยจะเป็นเด็กนักเรียนเป็นหลัก แต่พอเขาโตขึ้นอย่างเงี้ย มันก็เห็นเขาจำได้ก็จะแวะมาอุดหนุนช่วยเหลือ เด็กๆจะเรียกว่าป้าไฝก็เรามีไฝ
อ๋อ
เด็กๆนักเรียนจะเรียกเราว่าป้าไฝ รู้ในนามนั้นเลยค่ะ ได้เลยไหมคะพี่
ได้เลย
ขายตั้งแต่เด็กประถมอนุบาลยันมัธยมปลาย เช้าอยู่หน้าจอมสุราง แล้วก็ตอนกลางวันอยู่ศูนย์ฝึกรดอช่วง 3 โมงครึ่งอยู่โรงเรียนประตูชัยค่ะ ขายทุกวันที่โรงเรียนเปิด แต่ช่วงนี้โรงเรียนปิดเพราะเนื่องจากโควิดก็เลยมาอยู่หน้าออมสิน
อ๋อโอเค
ตั้งแต่ 8 โมงถึงบ่าย 2 แล้วก็
อืม
5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มจะอยู่หน้าโรงเรียนประตูชัยค่ะชิ้นละ 5 บาทค่ะ ทั้งหมด 8 ไส้ค่ะ สังขยาใบเตย ช็อกโกแลต เนย สตรอเบอรี่ น้ำพริกเผา บลูเบอรี่ แล้วก็คัสตาร์ดวานิลาค่ะ ไส้เนยนมค่ะ ลูกค้าวัยรุ่นจะทานเยอะ แต่ถ้าเป็นสังขยาคนโตจะทานเยอะ เริ่มแรกขายอันละแค่ 3 บาท 4 บาท แล้วก็มา 5 บาท ทุกอย่างอิสลามทานได้หมดค่ะ ทุกอย่างไปทานร้านหมดเลย ลูกค้าจบไป รู้จักเราเยอะอยู่ แต่ว่าลูกค้าเขาจะไม่รู้จุดที่เราเป็นหลักเป็นแหล่งแน่นอนสักครั้งหนึ่งมาช่วงโควิดเนี่ยเราถึงได้มา อาศัยหน้าธนาคารขาย โชคดีที่เขาไม่ไล่
อืม
ก็เลยมีคนมาตามหาซื้อทาน เพราะว่าปกติเด็กที่เขาจบไปแล้วเขาจะหาเราไม่เจอ เพราะว่าเรา
เออ
อยู่แต่กับโรงเรียนเป็นหลัก
อืม
เราไม่เคยตั้งร้านเป็นหลักเป็นแหล่ง 8 หน้าค่ะ สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ ช็อกโกแลต ครีมวานิลา เนยสด แล้วก็จะเป็นเนยนม สังขยาใบเตย แล้วก็เป็นน้ำพริกเผา ก็อยากฝากถึงเด็กๆนะคะ ลูกค้าเก่าๆ ตั้งแต่ 20 กว่าปีที่ป้า เคยขายมา มาอุดหนุนป้าได้นะคะ ตอนนี้ป้าอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว ปานขนมปังนึ่งและขนมจีบไก่ค่ะ